อันนี้เป็นมู่ลี่ ใหม่ แต่เราดึงเชือก เท่ากันแล้ว เราดึงเชือกเท่ากันแล้ว แต่ฝั่งหนึ่งลงฝั่งหนึ่งไม่ลง เชือกจับสองเส้นพร้อมกัน ฝั่งหนึ่งลงฝั่งหนึ่งไม่ลง ให้มาดูที่นี่ ลองหมุนปรับไป ตัวเชือกที่อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยเส้นเชือกเนี้ย มันจะ ไม่ลงล็อก ไม่ลงล็อกเฟืองเดี๋ยวเราจะให้ดูเฟืองข้างในจะเห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นทองเหลืองไหมคะเชือกเส้นนี้ ไม่ได้อยู่บนลูกกลิ้งทองเหลืองเราก็จัดการ นี่ เห็นไหม อยู่บนลูกกลิ้งทองเหลืองเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่เราลองมาดูดึงกัน ว่าหายไหม ดึงสองเส้นพร้อมกันนะ ลงแล้วเห็นไหม คือเชือกมันไปตกร่องนั่นเอง โอเคเรียบร้อย